คลิปนี้มัดรวมกันทั้ง2ชนิดราคา 5 บาทและ 10 บาทที่มีการเล่นหากันสูงสุดในปัจจุบันนะครับ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านมาพบกับผมคนเดิมในช่อง plp channel fc นะครับ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาจัด 5 อันดับเหรียญชนิดราคา 5 บาทและชนิดราคา 10 บาท อยู่ในคลิปเดียวกันนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปมาหลายๆคลิปแล้ว บางคนก็ดูแต่คลิป 10 บาท บางคนก็ดูคลิป 5 บาท แต่คลิปนี้เพื่อนๆจะได้ดู 5 อันดับทั้งเหรียญ5 บาทและ 10 บาทอยู่ในคลิปเดียวกันนะครับ เรามาเริ่มจากอันดับที่ 5 กันก่อนนะครับ อันดับที่ 5 เป็นเหรียญ5 บาท ปีพ.ศ. 2546 สำหรับปีพ.ศ. นี้นะครับ มีจำนวนการผลิตทั้งสิ้น 180,000 เหรียญนะครับ ปีพ.ศ. นี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 บล็อก ก็คือบล็อกที่มีขีดหน้าบอและบล็อกที่ไม่มีขีดหน้าบอนะครับ และราคาก็แตกต่างกันด้วยนะครับสำหรับบล็อกที่มีขีดหน้าบอจะมีราคารับซื้อตั้งแต่เหรียญละ 300 บาทสำหรับเหรียญที่ผ่านใช้นะครับ และเหรียญที่ไม่ผ่านใช้ก็มีราคาตามหนังสือคู่มือรับซื้อสูงสุดถึงเหรียญละ 1,000 ถึง 1,500 บาทนะครับ ส่วนบล็อกที่ไม่มีขีดหน้าบอใบไม้นะครับ จะมีจำนวนการผลิตน้อยกว่านะครับ มีราคาเล่นกันสำหรับเหรียญที่ผ่านใช้นะครับ ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ 1,000 บาท ส่วนเหรียญที่ไม่ผ่านใช้นะครับ ก็มีราคารับซื้อตามหนังสือคู่มือสำหรับเหรียญ UNC อยู่ที่เหรียญละ 2,000 บาทนะครับ ขึ้นกับการตกลงระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายด้วยนะครับ มาถึงอันดับที่ 4 นะครับ อันดับที่ 4 เป็นเหรียญ10 บาท 2 สี พระเศียรเล็กนะครับ ปีพ.ศ. 2531 ซึ่งปีพ.ศ. 2531 นะครับ เป็นปีแรกที่ผลิตเหรียญ10 บาทรุ่นนี้ออกมานะครับ ซึ่งออกมาใช้ทดแทนธนบัตรทำให้อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เหรียญปีพ.ศ. 2531 มีจำนวนการผลิตที่ไม่มากนักนะครับ และมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 62,000 เหรียญนะครับสำหรับราคานะครับ ปัจจุบันมีราคาซื้อขายสำหรับเหรียญที่ผ่านใช้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 200 บาท ส่วนเหรียญที่ไม่ผ่านใช้นะครับ ก็จะมีราคาอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญอันดับที่3นะครับสำหรับอันดับที่3เป็นเหรียญ10บาทพระเศียรเล็กปีพ.ศ. 2541 นะครับ สำหรับเหรียญ10บาทปีพ.ศ. 2541 นี้นะครับมีจำนวนการผลิตที่สูงกว่าปีพ.ศ. 2531 อีกนะครับแต่ไปไปมาๆกลับเป็นเหรียญที่มีราคาสูงกว่า คาดว่าน่าจะเกิดจากปีพ.ศ. 2531 มีการทำแผงเหรียญออกมาจำหน่ายนะครับทำให้อาจจะเป็นการหาง่ายขึ้นนะครับ และเหรียญปีพ.ศ. 2541 นี้นะครับมีจำนวนการผลิตที่สูงถึง 980,000 เหรียญนะครับ ส่วนราคานะครับเหรียญที่ผ่านใช้จะมีราคาที่ไม่ค่อยแพงนะครับราคาอยู่ที่เหรียญละ 50 ถึง 100 บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้นะครับมีราคาตามหนังสือคู่มืออยู่ที่เหรียญละ 2,000 บาทนะครับ อันดับที่2นะครับเป็นเหรียญ5บาทพระเศียรเล็กปีพ.ศ. 2540 นะครับ เหรียญ5บาทปีพ.ศ. นี้ถือว่ามีจำนวนการผลิตที่น้อยที่สุดในเหรียญ5บาทสมัยรัชกาลที่9นะครับที่เป็นเหรียญหมุนเวียนที่มีจำนวนการผลิตน้อยก็เนื่องจากช่วงนั้นประเทศไทยอยู่ในช่วงเศรษฐกิจต้มยำกุ้งนะครับทำให้มีเหรียญผลิตออกมาน้อยด้วยนะครับ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 10,000 กับอีก600เหรียญเท่านั้นนะครับ สำหรับราคาประเมินสำหรับเหรียญที่ผ่านใช้นะครับจะมีราคาอยู่ที่เหรียญละ 4,000 บาทส่วนเหรียญที่ไม่ผ่านใช้จะมีราคาตามหนังสือคู่มืออยู่ที่เหรียญละ 10,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ มาถึงอันดับที่1นะครับเป็นเหรียญไหนไม่ได้เลยนอกจากเหรียญนี้นะครับเหรียญ10บาทปีพ.ศ. 2533 นะครับ ซึ่งเหตุผลที่เหรียญนี้มีราคาสูงก็เนื่องจากมีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะครับ จำนวนการผลิตเพียงแค่100เหรียญนะครับที่มีจำนวนการผลิตน้อยก็เนื่องจาก ปีพ.ศ. 2532 ประเทศไทยผลิตเหรียญ10บาท2สีออกมาใช้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เนื่องจากเป็นช่วงแรกๆที่เราได้เปลี่ยนจากธนบัตรชนิดราคา10บาทมาเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับ ทำให้ช่วงแรกๆที่มีการเปลี่ยนแปลงคนส่วนใหญ่ก็ยังไม่ค่อยนิยมใช้แล้วก็ยังไม่ค่อยมีการรับรู้มากที่ควรนะครับ ทำให้มีเหรียญ10บาทค้างอยู่ใน โรงกษาปณ์เยอะนะครับจึงไม่จำเป็นต้องผลิตเหรียญ10บาทปีพ.ศ. 2533 ออกมานะครับแต่ ช่วงนั้นนะครับปีพ.ศ.
2533 เราต้องไปงาน
1 ล้านครับ
Mint Director Conference นะครับ
1,050,000 ครับ
จึงทำให้เราไม่มีเหรียญ10
1,100,000 นะครับ
บาทไปในงานนะครับ
ท่านใด 1,100,000 บาทนะครับ
เนื่องจากทุกประเทศต้องมีเหรียญของตัวเองไปจัด
ถ้าไม่มีผมขออนุญาตนับนะครับ
แสดงและมีการแลกเปลี่ยนกันนะครับ
1,050,000 บาท
จึงทำให้มีการผลิตเหรียญ10
ครั้งที่หนึ่งนะครับ
บาทปีพ.ศ.
1,050,000 บาทครั้งที่สองนะครับ
2533 ออกมา แต่ผลิตมาเพียงแค่
1,050,000 บาท
100 เหรียญเพื่อไปแจก
1,100,000ครับยกมาด้านหลังนะครับ
ให้กับทูตแต่ละประเทศนะครับ
ท่านใด 1,150,000 นะครับ
ซึ่งหลังจากนั้นก็มีการนำกลับมาเข้าโรงกษาปณ์อีกประมาณ
1,150,000กลับมาท่านเดิมนะครับ
40 เหรียญนะครับ
1,200,000 นะครับ
ซึ่งปัจจุบันก็ไม่ทราบว่าอยู่ในระบบหมุนเวียนอีกกี่เหรียญ
1,200,000 บาทนะครับ ถ้าไม่มีผมขายที่
หรือ ถูกเก็บโดยนักสะสมไปหมดแล้ว
ขออนุญาตนับนะครับ
อันนี้ไม่ทราบจริงๆนะครับ
1,150,000 บาทนะครับครั้งที่หนึ่งนะครับ
ส่วนราคาของเหรียญนะครับ
1,150,000 บาทครั้งที่สองนะครับ
ที่มีการปิดประมูลไปล่าสุดที่งานเอื้อเสรี เมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมานะครับ
1,150,000 บาท ครั้งที่สามนะครับ
มีราคาปิดประมูลไปที่เหรียญละ
ครั้งนี้ครับ
1,150,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ
542ขอบคุณครับ
และทั้งหมดก็เป็น 5 อันดับเหรียญ10 บาทและเหรียญ5 บาทที่มีราคาแพงที่สุดในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตาม นะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าเพื่อนๆกดกระดิ่งไว้ก็มีการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมและติดตามช่องเล็กๆของผม ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพแข็งแรงทุกๆคนนะครับ และมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือนะครับ สวัสดีครับ